คราวนี้เรามาพูดถึง การได้มาซึ่งสเต็มเซลล์ในปัจจุบันนี้มันเขาทำเทคนิคอะไรบ้างที่ผมจะพูดสนุกสนุกเพราะผมเห็น ว่าอันนี้เป็นความรู้ที่เราน่าจะมีเป็นเสริมเป็นความรู้นะครับก็คือสเปิร์มบวกไข่แบ่งเซลล์ไปโอเคเราเอา ตรง inner cell mass ออกมาเป็น embryonic stem cell ไปและเราก็เอาไปเพาะซะจะได้ไม่ผิด ethic ใช่ไหมครับเพราะเราไม่ได้ทำลายสเต็มเซลล์นี้ถามมีพ่อแม่คนไหนยอมไหมครับขอ biopsy หน่อยนะหมอขอ biopsy หน่อยนึงเอา inner cell mass ของลูกคุณไปหน่อย ไปวิจัยไม่มีอ่ะโตหน่อยเด็กน่าจะ safe อ่ะเอาตอนที่หก week embryo เอาเป็น primordial germ cell ก็ไม่มีใครยอมอีกนะฮะต่อมาทำให้เป็น dead embryo เลยเขาก็ไม่ยอมรับไข่สเปิร์มของคนผสมกันเสร็จแล้วทำให้มันตายนะครับโดยทำให้ cell arrest เกิดขึ้นไม่มีทางฝังตัว อันนี้ก็ดูแล้วโอ้โหก็เป็นการฆ่าอยู่ดีต่อมาใส่ genetic abnormal เลยโอ้โหเราเก่งเรื่อง genetic ใส่เข้าไปครับนะครับมันไม่มีทางที่จะเป็น embryo ได้อยู่แล้วแล้วเราก็มาแก้ไข genetic กลับเข้าไปอีกทีหนึ่งซึ่งก็มีคนบอกมันยังไงก็เป็นสเปิร์มอยู่ดีคุณมาทำอันนี้ก็เหมือนกันสเปิร์มไม่ว่าคุณจะใช้ single cell หรืออะไรก็ตาม มีวิธีประหลาดนะฮะ parthenogenesis มันในแมลงครับเพิ่มจาก N เดียวเป็น สอง N แล้วก็เกิดถามว่ากล้าไปวิจัยในมนุษย์ไหมทำได้ในหลอดทดลองแต่ไม่มีใครกล้าทำ จริงนะครับก็มาถึง somatic nuclear transfer นะครับที่ผมบอกนะเป็นการโคลนนิ่งนี่เองเขาก็ questionable ไว้ไม่กล้าตอบว่ามีคนทำไม่มีคนทำนะฮะอันนี้ก็คล้ายๆกันนะครับเป็นเทคนิคหนึ่งแต่เอาตอนไมโทซิสแล้วก็ การทำให้เกิดนิวเคลียสมีความผิดปกติเกิดขึ้น ส่วนสุดท้ายเทคโนโลยีใหม่คือ ไอ พี เอส ซึ่งน่าจะเป็นความหวังในการวิจัยเรื่องสเต็มเซลล์นะครับอย่างที่ผมบอกที่ยานามากะทำนะครับก็คือเอาเวกเตอร์ใส่เข้าไปแก้ไขจีนจากไฟโบรบลาสต์กลายเป็นสเต็มเซลล์แล้วเราว่าจะใช้ stem cell line อันนี้ในการพัฒนาและวิจัยเรื่องสเต็มเซลล์ คราวนี้เราพูดถึงการวิจัยละการวิจัยจะแบ่งออกเป็นสองส่วนคือ Basic Research Phase กับ Medical Innovation การที่จะไปถึงได้อาจารย์ธนาได้พูดแล้วเราต้องมี Basic Science ที่ดีนะโดยการทำ stem cell เนี่ยเราต้องรู้ cell cycle เราต้องรู้ทุกอย่างเราต้องรู้ growth factor รู้ bioelement รู้ปัญหาที่มันจะเกิดขึ้น immunology โอ้โหเยอะแยะไปหมดเลยซึ่งตอนนี้เรามีความรู้มากถึงระดับหนึ่งแล้ว นะครับต่อมาเข้าสู่ preclinical นะครับแล้วก็ มามาดูว่าเราทำในสัตว์ทำในคนอย่างที่อาจารย์ว่าเข้าสู่เฟสหนึ่งดู safety เฟสสอง efficacy dose route นะครับแล้วก็ค่อยพัฒนาเป็นเฟสสามเฟสสี่แล้วเข้าสู่ standard care คราวนี้ผมก็จะลงเรื่องเกี่ยวกับ clinical application อาจารย์ธนาได้พูดเป็นอย่างดีหมดแล้วครับผมคงไม่พูดเยอะแล้วความจริงผม ความรู้ไม่ดีเท่ากับอาจารย์ทาง orthopedic ของโรงพยาบาลตำรวจด้วยซ้ำเพราะอาจารย์เป็นคนที่มีความรู้ที่ดีมาก ถ้าพูดถึง cartilage นะครับวิลเลียมฮันเตอร์พูดไป เป็นสองสามร้อยปีว่าถ้าเกิดมันถูก injury ปั๊บเนี่ยอย่าหวังมันจะกลับมา repair นะอย่าหวังมันจะซ่อมแซมได้นะซึ่งอาจารย์ก็บอกว่ามันเป็นเรื่องจริงที่เขาว่าจริงๆเพราะอะไร cartilage นี่ไม่มี blood vessel นะครับแล้วก็ chondrocyte เนี่ยถูก extracellular matrix เนี่ยบังอีกต่างหากการจะ migrate เข้าไปสู่ injury zone นั้นก็ยากนั่นก็เป็นเหตุผลว่าการซ่อมแซมของ cartilage นั้นทำได้ลำบากนะครับ คราวนี้เรามาดู cartilage ก็แบ่งแยกออกไปเป็น สาม อย่างนะครับ hyaline elastic fibro ก็ขึ้นอยู่กับ อี ซี เอฟ หรือ extracellular matrix นั่นเองนะครับคราวนี้ goal ในการทำ cartilage repair ก็คือ หนึ่ง เราต้องการจะ restore cartilage อย่างที่อาจารย์ธนาทำนะครับแล้วเราก็ต้องการให้ biomechanical biochemical property ต่างๆของ hyaline cartilage ที่สมบูรณ์โดยดีให้มันฟังก์ชันได้ symptom อาการต้องดีขึ้นนะครับแล้วก็ต้องสามารถที่จะ prevent หรือ slow progression ได้ด้วยนะครับคราวนี้ treatment option ในปัจจุบันนะครับหลักๆก็มี chondroplasty microfracture คือทำ bone marrow stimulating technique ซึ่งผมต้องขอชื่นชมหมอ ortho มาก ซึ่งเก่งมากเป็นความวิชัยเป็นความชาญฉลาดที่คิดว่าสเต็มเซลล์กับกระดูกนี่มันโตมาด้วยกันมันคือพี่น้องกันเลย อาจารย์เจาะไขกระดูกเอาเลือดซึมออกมาเอาสเต็มเซลล์ในไขกระดูกมันออกมาด้วยนะครับนั่นก็เป็นการความคิดแรกที่ว่าเอ้ยทำไมมันได้ผลนะครับต่อมาก็คือการทำ autograft คือ graft ของตัวเอง allograft คือ graft ของคนอื่น แล้วก็ทำอีกอันหนึ่งคือ autologous cartilage implantation คือการฝัง คราวนี้เรามาดู ที่ผมจะพูด clinical application ผมจะไม่ลงในรายละเอียด ผมจะพูดถึง main หลักไอเดียหลักๆนะครับเขามีทาง approach อยู่ สาม ทางคือ endogenous กับ exogenous endogenous ก็คือได้มาจากร่างกายนะครับ ก็คืออย่างที่การทำ microfracture ก็คือเจาะเจาะเจาะเข้าไปในข้อแล้วให้เลือดออกมา ปัญหาคือ low mesenchymal stem cell นะครับแต่ถ้าทำ exogenous อะนะครับเราก็เก็บ peripheral blood stem cell ซึ่งเราก็มี mesenchymal เยอะนะครับ ซึ่งที่อาจารย์ธนาทำก็คือการ combine ทั้งสองอย่างเลย อาจารย์แก้ปัญหาเรื่องของจำนวนของ mesenchymal โดยการเก็บ peripheral blood นะครับ และอีกอันหนึ่ง possible solution อาจารย์ได้ add growth factor ต่างๆ เข้าไป ซึ่งเป็นการ combine อย่างนี้ทั่วโลกนั้นแทบจะไม่มีที่ไหนทำเลย เราได้เป็นที่แรกที่ทำด้วยซ้ำคือการ combine ทั้ง exogenous และ endogenous ก็ทำให้ outcome น่าจะได้ผลดีนะครับ ส่วนการทำ osteochondral graft ก็มี limitation เรื่องของ donor site แล้วก็ morbidity คราวนี้ cartilage เนี่ยหรือ stem cell ทุกตัวไม่สามารถ stem cell เนี่ยมันเหมือนบัณฑิตเหมือนกับผู้รู้ที่ไม่ได้แข็งแรงอ่ะเหมือนกับเป็นเป็นฝ่ายบุญนะครับแต่เขาต้องการเซลล์สนับสนุน ต้องการผู้ช่วยต้องการของต่างๆ เช่นเดียวกัน growth factor นี่ก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับ anabolic growth factor ของ cartilage ก็มีนะฮะ transforming growth factor bone marrow morphogenic protein insulin like growth factor fibroblast ต่างๆ ก็ตาม แล้วก็ scaffold ที่อาจารย์ธนาพูดเราสไลด์ใกล้เคียงกันมากเลยครับอาจารย์ก็มีคนพยายามจะทำ scaffold นะครับ ไม่ว่าจะเป็น พี จี เอ พี แอล จี เอ นะครับหรือใช้ไคโตซานที่เป็น natural material นะครับร่วมกับ hyaluronic acid ก็มีคนพยายามทำคราวนี้สิ่งที่ผมรวบรวมมาได้คือสิ่งสำคัญที่จะเกิด osteogenesis ก็คือหนึ่งเราต้องมี precursor มี growth factor กัน important molecule หรือเซลล์ต่างๆ ที่มันมีความสำคัญ มีโครงสร้างมีบ้านให้เขาอยู่ แล้วก็สำคัญคือมี microenvironment ที่เหมาะสมนะครับ ต่อมาผมจะพูดถึงเรื่อง stem cell ในแง่ของ spinal cord injury ก็เป็นอีกหนึ่งในงานที่เราจะวิจัยกันในเร็วๆนี้นะครับ คราวนี้เราก็ต้องมารู้ก่อนว่าเวลาคนไข้เราเกิด spinal cord injury นั้นมันเกิดยังไง มันเกิดอะไรขึ้น มันแบ่งเป็น second hit hypothesis ก็คือหนึ่ง hit แรกเกิด primary injury นะครับ เกิด cord compression นะครับ มี hematoma มี laceration ต่างๆ second hit อันเนี้ยน่ากลัวนะครับ ก็คือมันจะเกิด inflammation เกิด reaction ต่างๆบน tissue มีการหลั่ง free radical formation มี cellular ionic balance นะครับ แล้วก็มี lipid peroxidase ทำลายเซลล์ต่างๆ มากมาย รวมถึงเกิด vasospasm แล้วก็ perfusion นั้นแย่นะครับ อันนี้ก็รูป Secondary injury เนี่ยมันเกิดหลังทันทีนะครับ หลังจากที่เกิดจาก primary เสร็จ และมันจะคงอยู่เป็นหลายสัปดาห์ ซึ่งในการรักษาปัจจุบันเนี่ยนะครับ เราทำได้เพียงแค่ผ่าตัดเอาที่มันกดทับเบียดออกนะฮะ แล้วเราก็ไหว้พระฮะ ไหว้พระเดียวนะฮะไหว้พระเออขอให้กลับมาเถอะ ขอให้กลับมาเถอะ บางคนก็กลับ บางคนก็ไม่กลับ severe injury ต่างๆ มันก็แตกต่างกัน neurologist หรือว่า neurosurgeon นะฮะก็พยายามจะหาทางว่าทำไงดีหนึ่งให้เราไปสร้าง tract circuit ใหม่เลยดีไหมหรือเราจะใช้ immunological mechanism คือใช้ macrophage ในการจัดการดีไหมหรือเราจะไปจัดการตรง secondary injury นะครับ ก็มี trial ออกมาเรียบร้อย หรือเราจะไป reorganize function sensory motor network ใหม่ แล้ว role ของ stem cell เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดู blood flow oxygenation ให้ได้แค่นั้นเอง ก็ไม่ต่างอะไรกับการไหว้พระ แล้วก็รอจะกลับมาไม่กลับมา คราวนี้ stem cell based therapy เป็นไง ก็มีคนคิดแล้วถ้าเราเอา stem cell มารักษานะให้มันไปซ่อมแซม ถ้ามันเป็นวิศวะหรือมันเป็นเขาเรียกว่าผู้เชี่ยวชาญจริงเนี่ย มันจะต้องซ่อมได้นะ มันเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่า ในตามทฤษฎีถ้าเกิดมันอยู่ถูกที่ถูกทาง มีสภาวะแวดล้อมเหมาะสม อยู่ในบ้านที่เหมาะสม เราเป็นหมอตำรวจเข้าไปในทหารบกเขาต้อนรับเราดีเหมือนกับเราเข้ามาในสำนักงานตำรวจแห่งชาติไหมครับ ไม่เหมือน เพราะนั้นมันก็เหมือนกัน เราคิดว่าถ้าเกิดสเต็มเซลล์เข้าไปอยู่ในที่เหมาะสมเนี่ยมันน่าจะพัฒนาไป อันนี้นะครับในเกาหลีใต้นะครับก็เรียกว่าเป็นประเทศที่เป็นผู้นำในการศึกษาเรื่อง spinal cord injury มี paper ที่ publish เยอะมากนะครับ นี่เขาได้ทดลองคนไข้ที่เป็น spinal cord injury สามรายนะครับถ้าไม่เอาเยอะ สามรายเขา publish แล้วนะปี สองพันสี่ นะครับเขาบอกว่า รายที่ หนึ่ง รายที่ สองนี่เขาทำฉีด bone marrow เข้าไปนะครับ ร่วมกับ จี ซี เอส เอฟ รายที่ สามเนี่ยเขาฉีดแค่ จี เอ็ม ซี เอส เอฟ แค่นั้นเอง เขามาดู outcome เขาบอกว่าเออใน sensory ใน sensory recovery นะครับ ในคนไข้ที่หนึ่งเนี่ยสามสัปดาห์เนี่ย significant improve แล้ว แล้วคนไข้ที่สองนี่สิบสามวันเอง ในขณะที่คนไข้คนที่สามที่ฉีดเฉพาะ จี ซี เอส เอฟ เนี่ยใช้เวลา สอง เดือน แล้วมอเตอร์เป็นไงล่ะ มอเตอร์คนที่ หนึ่ง กับคนที่สองนะครับใช้เวลา สาม เดือนก็ significant improvement ละ ส่วน คนที่สามเนี่ยที่ฉีด จี เอ็ม ซี เอส เอฟ อย่างเดียวใช้เวลา สี่ เดือน อย่างไรก็ตามเนี่ยเขาก็บอกว่าเออมันดีกว่าคน control group ที่เรานั่งไหว้พระ อย่างมีนัยสำคัญ แต่เขาก็ยังไม่สามารถอธิบายได้ว่า เอ๊ะ มันมีmechanism อะไร อะไรเป็นเหตุหรือเป็นเรื่องบังเอิญนะครับ ก็คงจะต้องการการศึกษาที่มากขึ้นไปกว่านั้น นี่ในปี สองพันสี่ นะครับ สองพันหก นะครับ อันนี้ใน Neurotrauma เลย เขาได้ไปทดลองในหนูเลยฮะ เอาหนูมาเนี่ยนะครับ หนูนี่เป็นสัตว์ที่เราต้องเวลาเราไหว้เชงเม้งต้องไหว้มันด้วยนะฮะ ต้องขอบคุณมันด้วยนะฮะ เพราะว่าเรารอดมาได้เพราะมันทั้งนั้นเลยนะครับ เราหนูมาทำให้เป็น spinal cord injury นะครับ แล้วก็มารักษาด้วย mesenchymal stem cell นะครับ แล้วก็ bone marrow mononuclear cell แล้วก็ จี ซี เอส เอฟ ทั้งใน สาม กลุ่มนี้นะฮะเขาพบว่าเขาไปเขาตรวจสอบทั้ง sensory motor นะครับทำ biopsy ด้วยเพราะเป็นหนูฆ่าได้ไม่เป็นไรไม่ผิดนะฮะ เขามาตรวจทาง patho ปรากฏมันมี improvement ที่ขึ้นดีขึ้นอย่างชัดเจนเลย มันก็เป็นความหวังว่าเฮ้ย ในมนุษย์เป็นไง ถัดมาแค่ปีเดียวครับ เอาละ ทำเลยในคน นะครับ อันนี้ทำในเกาหลีใต้เกาหลีใต้ที่ใจร้อนนะฮะได้หนึ่งจะไปละเขาความอยากรู้เขาเยอะ แต่เขาก็ทำใน N น้อยๆนะครับก็ทำในคนไข้แค่ สามสิบห้า รายนะฮะแล้วเขาก็แบ่งออกเป็น acute คือน้อยกว่า สิบสี่ วัน แล้วก็ sub acute อ่าสิบสี่ สิบสี่ วันถึง แปด สัปดาห์ แล้วก็มากกว่า แปด สัปดาห์มาดู ปรากฏว่าคนไข้ที่เขาฉีด intravenous นะฮะ stem cell ฉีดเข้าไปในเลือด จริงๆ การให้ route นี่สำคัญ เพราะเราไม่รู้ว่า route ไหนเป็น route ที่ดีที่สุด เพราะฉะนั้น paper ที่ publish ออกมาแล้วว่า negative ไม่ดีเนี่ยเขาอาจจะให้ route ที่ไม่ proper เลือกเซลล์ที่ผิดปกติ ผิดเลือกเซลล์ที่ไม่เหมาะสมก็ได้ เพราะฉะนั้นมันมีหลายปัจจัยที่ต้องวิจารณ์ แล้วก็ต้อง ให้ความเห็นว่าการวิจัยนั้นมันเหมาะสมมันถูกต้องมันมัน proper หรือยัง ปรากฏเขาพบว่าในกลุ่มที่เป็น acute กับ sub acute นะครับดีขึ้นอย่างชัดเจนนะฮะเขาใช้ American Spinal Injury Association Impairment Scale นะครับ เอ เอ Scale ดีขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ในกลุ่ม acute กับ sub acute นะครับในปี สองพันเก้า นะฮะก็มีคน publish เหมือนกันทำเหมือนกันได้ outcome ใกล้เคียงกันเลยคือ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์เพราะนั้น ดูแล้วเอ๊ะ ในหนูมันก็ได้ผลนะ เอ๊ะในคนน่าทำไหมครับ เป็นพวกเราอยากศึกษาไหมฮะ spinal cord injury ในคนเห็นอย่างนี้ปั๊บเออน่าทำเนาะเพราะเราเริ่มมี evidence support มี animal model ผ่าน preclinical phase ไปละคราวนี้เรามาดูว่าในในโลกนี้มันมีการวิจัยเกี่ยวกับ stem cell ใน spinal cord injury เยอะไหม ไปเปิดได้เลยครับ clinical trial นะครับ เยอะมากนะฮะ มีคนพยายามทำแข่งกับเรานี่เยอะแยะไปหมดเลย แต่เราก็ต้องมาเลือกดูว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันเหมือนหรือต่างกับเรายังไง